สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับว่ากลุ่มฮูตีนั้นได้มีการโจมตีอิสราเอลครั้งเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2568 โดรนลำหนึ่งนั้นหลุดรอดระบบป้องกันภัยทางอากาศตกใส่สนามบินรามอนทางตอนใต้ ซึ่งกองทัพของอิสราเอลนั้นกำลังเร่งหาสาเหตุนะครับในการยิงสกัดกั้นที่ล้มเหลวในครั้งนี้ ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ พบว่าเคเบิลใต้ทะเลแดงก็ถูกตัดนะครับซึ่งก็คาดหมายว่าเป็นฝีมือของกลุ่มฮูตีแม้ว่าฮูตีนั้นออกมาปฏิเสธแต่หลายฝ่ายนั้นก็มองว่าน่าจะเป็นฝีมือของพวกเขาเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ มีการเผยแพร่คลิปนะครับบนสื่อสังคมออนไลน์แสดงให้เห็นควันดำหนาทึบลอยปกคลุมอาคารผู้โดยสารสนามบินรามอนซึ่งตั้งอยู่ชานเมืองไอรัสหลังจากโดรนลำหนึ่งตกใส่ประชาชนนั้นแตกตื่นวิ่งหาที่หลบภัยเศษซากหักพังและเศษกระจกแตกกระจายเกลื่อนไปทั่วบริเวณ ในขณะที่หน่วยกู้ภัยอิสราเอลรายงานว่ามีชาย 63 ปีได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดมี2คนหกล้มขณะวิ่งหนีตายทั้ง3ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในเมืองไอรัสและมีอีกหลายคนได้รับการปฐมพยาบาลอาการวิตกกังวลเฉียบพลัน ผลสอบสวนของกองทัพอิสราเอลเบื้องต้นพบว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศนั้นไม่ได้มีปัญหาทางเทคนิคเรดาร์ตรวจจับโดรนลำนี้ได้แต่ถูกจัดชั้นว่าไม่ใช่ภัยคุกคามจึงไม่มีการเปิดไซเรนเตือนและไม่มีความพยายามยิงสกัดโดรนลำดังกล่าวโดรนจึงตกใส่สนามบินในที่สุดพลอากาศเอกโทเมอร์บาร์ผู้บัญชาการทหารอากาศสั่งสอบสวนเชิงลึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ Times of Israel นั้นรายงานว่าเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคม 2567 ระบบป้องกันภัยทางอากาศนั้นตรวจจับโดรนของฮูตีได้แต่ถูกระบุว่าไม่ใช่ภัยคุกคามและพุ่งใส่อาคารหลังหนึ่งในกรุงเทลอาวีฟทำให้มีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายกองทัพอิสราเอลระบุว่าฮูตีนั้นส่งโดรนกว่า 150 ลำโจมตีอิสราเอลนับจากเปิดฉากสงครามในจำนวนนี้ถูกสกัดได้ 98% หลังเกิดเหตุการณ์นั้นอิสราเอลปิดน่านฟ้าเหนือสนามบินรามอนเป็นเวลานานหลายชั่วโมงก่อนกลับมาปฏิบัติงานตามปกติการโจมตีสนามบินรามอนเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่ก่อนหน้านี้เสียงไซเรนดังขึ้นในหลายเมืองแถบชายแดนของอียิปต์กองทัพอิสราเอลนั้น ได้มีการดำเนินการ สอยโดรนฮูตีร่วง3ลำโดยโดรน2ลำนั้นสกัดได้ก่อนข้ามชายแดนอิสราเอลส่วนลำที่3ถูกยิงตกก่อนเข้าสู่น่านฟ้าทางอียิปต์ฮูตีส่งโดรนและยิงขีปนาวุธโจมตีต่อเนื่องเพื่อแก้แค้นหลังจากที่อิสราเอลนั้นถล่มทางอากาศสังหารนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีของฮูตีหลายคนในเยเมนเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับ วันที่ 7 กันยายนนั้นผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานข่าวว่าเกิดเหตุสายเคเบิลใต้น้ำในพื้นที่ทะเลแดงนั้นถูกตัดขาดส่งผลกระทบต่อการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตบางส่วนในเอเชียและตะวันออกกลางเบื้องต้นนั้นยังไม่แน่ชัดว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ตามการรายงานข่าวนั้นระบุว่ามีความกังวลว่าสายเคเบิลใต้ทะเลอาจจะเป็นเป้าหมายในการโจมตีของกลุ่มฮูตีในเยเมน ที่มีความพยายามจะกดดันให้อิสราเอลนั้นยุติสงครามกับฮามาสในฉนวนกาซาอย่างไรก็ตามครับที่ผ่านมากลุ่มฮูตีได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการโจมตีสายเคเบิลทั้งนี้สายเคเบิลใต้น้ำถือเป็นส่วนสำคัญของบริการอินเทอร์เน็ตรวมถึงการเชื่อมต่อผ่านทางดาวเทียมและสายเคเบิลภาคพื้นดินโดยทั่วไปผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตจะมีจุดเชื่อมต่อหลายจุดและมีการเปลี่ยนเส้นทางการรับส่งข้อมูลในกรณีจุดใดจุดหนึ่งล่มก็สามารถเปลี่ยนไปใช้อีกเส้นหนึ่งได้แม้ว่าอาจจะทำให้การเข้าถึงบริการล่าช้าลงก็ตามขณะที่บริษัท Microsoft บริษัทซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่ของโลกแจ้งผ่านเว็บไซต์ว่าตะวันออกกลางอาจจะประสบปัญหาความล่าช้าเพิ่มขึ้นเนื่องจากสายไฟเบอร์ในทะเลแดงนั้นถูกตัดขาดแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม ทางด้าน NetBlocks ซึ่งมอนิเตอร์การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอยู่แจ้งว่าสายเคเบิลใต้น้ำที่ทะเลแดงเกิดการขัดข้องทำให้ประสิทธิภาพในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในหลายประเทศนั้นลดต่ำลงซึ่งรวมถึงประเทศอินเดียและปากีสถานโดย Microsoft ระบุว่าความล้มเหลวของการ กระทบต่อระบบเคเบิล SMWC และ IMEWE ใกล้เมืองเจสดาประเทศซาอุดีอาระเบียอย่างไรก็ตามเบื้องต้นมีเพียงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่มีรายงานว่าบริการอินเทอร์เน็ตนั้นมีความเร็วที่ช้าลงส่วนประเทศอื่นๆยังไม่มีรายงานแต่อย่างใด ตามข่าวระบุว่าที่ผ่านมากรณีการขาดของสายเคเบิลใต้น้ำอาจถูกสมอเรือที่ทิ้งลงมาแต่ก็เป็นไปได้ที่อาจจะตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีซึ่งการซ่อมแซมสายเคเบิลใต้ทะเลอาจจะต้องใช้เวลานานหลายสัปดาห์เนื่องจากเรือและลูกเรือนั้นต้องค้นหาตำแหน่งของสายเคเบิลที่ได้รับความเสียหายในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับทางด้านฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐอเมริกาเองนั้นก็ออกมาประกาศเตือนไปยังฮามาสนะครับ บอกว่านี่จะเป็นการเตือนครั้งสุดท้าย กองทัพอิสราเอลนั้นเดินหน้าถล่มอาคารสูงที่พักอาศัยในกาซาซิตี้แผ่นดินสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวและเปิดเผยคลิปการทำลายอุโมงค์ท่ามกลางซากปรักหักพังขณะที่ผู้นำสหรัฐนั้นโพสต์โซเชียลเตือนฮามาสเป็นครั้งสุดท้ายให้ปล่อยตัวประกันในทันที ซึ่งทางด้านอาคารอันโรยาทาวเวอร์อาคารสูงสำหรับพักอาศัยในกาซาซิตี้ถูกถล่มทำลายเป็นหลังที่ 3 แล้วในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยอ้างว่าเป็นอาคารที่ฮามาสใช้สังเกตการความเคลื่อนไหวของทหารอิสราเอลแต่ฮามาสนั้นปฏิเสธข้อกล่าวหาโรงพยาบาลอัลคุดระบุในแถลงการว่าการถล่มอาคารดังกล่าวนั้นเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งราย ผู้สื่อข่าวอ้างโมฮัมเหม็ดอันนาซีผู้อยู่ในเหตุการณ์ว่าระเบิดตึกล่าสุดรุนแรงจนเขารู้สึกว่าเหมือนกับแผ่นดินไหวอาคารถูกทำลายเป็นกองซาก ลงมาทันทีแล้วก็บอกว่าการทำลายตึกสูงในช่วงหลายวันที่ผ่านมาน่าสะพรึงกลัวอย่างที่สุดไม่รู้ว่าพวกเขาจะทนได้อีกนานแค่ไหนการทำลายอาคารสูงล่าสุดนั้นเมื่อวันที่ 7 กันยายนมีขึ้นหลังจากที่กองทัพอิสราเอลประกาศเตือนอพยพและหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูประกาศว่ากองทัพอิสราเอลนั้นกำลังโจมตีลึกเข้าไปในกาซาซิตี้เขตเมืองสำคัญของฉนวนกาซาและพื้นที่โดยรอบรวมถึงทำลายโครงสร้างพื้นฐานกลุ่มก่อการร้ายและการรื้อทำลายอาคาร สูงที่ใช้ก่อการร้ายอิสราเอลไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าปฏิบัติการรุกยึดกาซาซิตี้ที่คณะรัฐมนตรีของเบนจามินเนทันยาฮูอนุมัติแผนเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานั้นเริ่มขึ้นต้นแล้วหรือยัง หรือจะเริ่มเมื่อไหร่แต่กองทัพอิสราเอลยกระดับถล่มและปฏิบัติการในกาซาซิตี้และพื้นที่อื่นของกาซาอย่างหนักหน่วงมาหลายสัปดาห์แล้วเพื่อเพิ่มแรงกดดันต่อกลุ่มฮามาสโดยในวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมานั้นกองทัพอิสราเอลก็ยังเปิดเผยคลิปที่ระบุว่าเป็นการปฏิบัติการภาคพื้นดินในเขตไซทูนในกาซาและระเบิดการทำลายอุโมงค์ใต้ดินอีกด้วย เนทันยาฮูบอกว่าชาวปาเลสไตน์ควรจะออกจากกาซาซิตี้ไปแล้วประมาณ 100,000 คนและกล่าวว่าฮามาสนั้นพยายามขัดขวางการอพยพและใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์การยกระดับของอิสราเอลยิ่งเพิ่มความวิตกกังวลกับสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมของชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่ทางด้านนายมุสตาฟาอัลจามันชาวกาซาซิตี้ก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าพวกเขาไม่คิดจะย้ายออกไปไหนเพราะพื้นที่ที่กองทัพอิสราเอลให้อพยพไปอยู่และประกาศเป็นพื้นที่ปลอดภัยก็ถูกโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าล่าสุดนั้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์ระบุว่านี่เป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายถึงฮามาสว่าจะต้องตอบรับข้อตกลงปล่อยตัวประกันทั้งหมดในกาซาทรัมป์อ้างว่าอิสราเอลนั้นตอบรับข้อเสนอเงื่อนไขของเขาแล้วโดยไม่ได้ขยายความว่าอะไรคือผลตามมาหากว่าฮามาสปฏิเสธ อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่การขู่ครั้งแรกเมื่อต้นเดือนมีนาคมทรัมป์ก็เคยเตือนแบบเดียวกันนี้ว่าฮามาสต้องปล่อยตัวประกันและมอบศพตัวประกันเดี๋ยวนี้ถ้าไม่แล้ว แล้วจะพบกับจุดจบหลังทรัมป์โพสต์ไม่นานฮามาสออกแถลงการว่าพร้อมเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพื่อหารือปล่อยนักโทษทั้งหมดแลกกับการประกาศอย่างชัดเจนว่าจะยุติสงครามถอนทหารทั้งหมดออกจากฉนวนกาซาและตั้งคณะกรรมการที่จะประกอบไปด้วยชาวปาเลสไตน์บริหารฉนวนกาซาฮามาสยืนยันว่าได้รับแนวคิดบางอย่างจากสหรัฐที่มุ่งหวังบรรลุข้อตกลงหยุดยิงและกำลังเจรจาผ่านคนกลางเพื่อทำให้แนวคิดเหล่านั้นเป็นข้อตกลงตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของพวกเขานั่นเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่น่าสนใจที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ